เฮียใครยิงกูวะเฮ้ยเฮียสองตี้ สะพานมาสะพานมา สองตี้สองตี้สองตี้เฮียเราไม่มีทางหนีไป
อืม
ตายตายตายสองตายสองตายสองข้างหลัง สองตัวสองตัวสองตัว
ผม
ดาวหนึ่งดาว ดาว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 
เอา
ดาว
สวย
เฮ้ยคนมา
เอ้ยระวังระวัง
โอ้ยดาวสองดาวสองดาวสอง
สวยสวยสวย
ตั้งแต่ช่วงที่ Delta Force ปล่อยตัวอย่างเกมออกมาเมื่อหลายเดือนที่แล้วนะครับ มันเป็นเกมที่ผมเนี่ยไม่ได้คาดหวังอะไรเลยสักนิด ไอ้เรื่องปืนเนี่ยมันก็ดูโอเคนะ แต่ว่าเรื่องอื่นๆเนี่ยผมแทบจะไม่สนใจเลย สารภาพตามตรงนะครับว่าผมเนี่ยมาลองเล่นเกมนี้ก็เพราะว่ามันมีแค่ peek ซ้ายกับ peek ขวาก็เท่านั้นเอง ซึ่งมันเหมือนเกมที่ผมเล่นอยู่ก่อนหน้านะครับ แต่พอได้ไปเล่นจริงๆแล้วเนี่ยปรากฏว่าไอ้เกมบ้านี้มันสนุกกว่าที่คิดเว้ย ยิ่งโหมด extraction ยิ่งมัน คือมันเหมือนกับว่าเกมนี้เนี่ยมันมีส่วนผสมที่พอดีพอดีนะครับ ระหว่าง Apex ที่ต้องตอบสนองต่อสถานการณ์ตรงหน้าได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็รวมไปถึงการใช้ skill ด้วย แต่ก็ต้องใช้เหลี่ยมใช้ความเก๋าแบบ Tarkov ซึ่งบอกเลยว่ามันโดนใจจัดๆครับ แล้ววันนี้เนี่ยผมหยิบ FN SCAR-H มาเล่นนะครับ ปืนนี้เนี่ยยิงแรงสุดใจเลย ผมเนี่ยชอบปืนนี้มากๆนะครับ แต่ว่าตอนที่เล่น Tarkov เนี่ยปืนมันมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ยกช้า แต่พอมาเล่นในเกมนี้เนี่ยมันคล่องตัวกว่ามากๆ แถมยิงแรงยกปืนเร็ว แล้วก็ยังยิงนิ่งอีกด้วย แล้ววันนี้เนี่ยผมก็มีไฮไลท์เดือดๆของเจ้าปืนนี้เนี่ยนะครับมาให้ดูกันเหมือนเคยครับ ส่วนใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างนะครับ แล้วเดี๋ยวผมกลับมาตอบเหมือนเดิม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ไป ออดมินดีกว่าปะ
ได้ มีคนอยู่หลังรถปูนมันจะยิงตูดผม
Get past something about that บอทนะ
ผมยิง
อุ้ย เข้ามาแล้วนะ แอดมิน
อือฮึ ลองวิ่งตามไปนะไปนะ
เดี๋ยวเช็คทองเนี่ย
มีคนมาแล้ว
โอเคครับ พี่มเข้าทางไหน
เฮ้ยเหี้ย บอท
มาฝั่งเซิร์ฟเวอร์
พี่บอท
ลบบอท
เฮ้ยหน้าผมมีระเบิดควัน
ธนู ธนูสแกนของใคร
ของมัน
ตามหลังเรามาปะ ใช่
บอสตายตัวหนึ่ง
สวยพี่ตัวนั้นแหละพี่คิมผมมาช่วยละ
มันมีคนอยู่ข้างบนเลย
อ๋อ ระวังระวัง
อุ้ย ฝั่งนู้นฝั่งนู้นไปยึดฝั่งนู้นก่อนมาช่วยกัน
มีตัวโล่ข้างล่าง โล่โล่โล่ เหมือนมีคนเดินมา
ของคนอื่นนะ
อือฮึไม่โดน
มันตามหลังเรามาเหรอ
เสียงมาจากฝั่งที่เรามา
โอเต้อยู่ไหนฮะ
อยู่จุดเกิดเนี่ยทางจุดเกิดยังไม่เห็นมันเลยผมดัก
มาจาก จรวดปะ
คือเหมือนมันยิงที่
ไม่เจอใครครับ
ไอ้ค่ายทหารนะ มันยังไม่ยอมมา
เข้ามาดักฝั่งนี้ก่อนครับ
ได้ได้ได้
เจอแล้วเจอแล้วอยู่ข้างนอก
ใช่ปะโอเค
คนใช่ไหม
คน
Attention, soldier. The elevator inside the dam has been activated. You can now use it to evacuate.
เข้ามาแล้ว
นั่นไปเคลียร์
ตาม มันอยู่ตรงดาดฟ้าไว้
เฮียใครยิงผมวะเฮ้ยเฮียสองตี้
เฮ้ยระวังถอดมาพี่
สองตี้ สะพานมาสะพานมา
โอเค ผมปาไฟ
ห้าตัวสองที่
สองตี้สองตี้สองตี้ที่เราไม่มีทางหนี อย่าดาวอย่าดาวอย่าดาวข้างหลัง
ผมปาไฟ
โอเค
สวย โดนไฟตายไป ผมปาไฟโดนด้วย ไอตัวระเบียงเกาะแตกครับ
โอเค
หมวกแตก
โอเคโอเค
ล้มหนึ่ง
สวย
ผมอยู่ในห้อง safe ผมอยู่ในห้อง safe
ตัวระเบียงหายไปละ
ฝั่งนี้มีฝั่งนี้พี่ฝั่งนี้มีฝั่งนี้มี
ยังอยู่ยังอยู่
มันหนีไปแล้วตัว ที่ผมมาได้ปะ
มีเหรอ
มี เจ็บหนักมากคอผมแห้ง
เข้ามาอยู่เข้ามาอยู่
ไปพี่ ตามแล้ว
ตรงไหนตรงไหน
มันอยู่เลยไปเลยเลยไปเลยตัวหนึ่ง ซ่อมก่ออยู่
สองตัวสองตัวสองตัว
ตามตามตาม
ตายตรงนึงแล้ว ถอยมาถอยมา เดี๋ยวพาระเบิดเข้าไป ผมจะตายผมจะตายผมจะตายก๊อฟช่วยหน่อย
มาผมอยู่หน้า
มันดาวตัวหนึ่งมันดาวตัวหนึ่งมันดาวตัวหนึ่งปาระเบิดเข้าไปหรือทำอะไรก็ได้
ได้ระเบิดผมหมด
ล้มตายหมดตายหมด
สวยสวยสวย
โอเค
อีกตีหนึ่งอีกตีหนึ่ง
มีอีกนะมีอีกนะ
ผมต้องฮิวเกาะผมต้องฮิวเกาะ
อ่ะฮะ
อยู่ไปก่อนพี่อยู่ไปก่อน
โอเค ก่อไม่แหกเลย
เหมือนมันมาอ้อมหลังเราเลย
อืม
ตายตายตายสองตายสองตายสองช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยมานี่
มาแล้ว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 เห็นแล้ว
ตรงบันไดตายสอง สวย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 ฝั่งนู้นอ่ะฝั่งนู้นอ่ะตัวหนึ่ง
ตี
เดี๋ยวผมวิ่งไปฝั่งนู้น
เหลือตัวหนึ่งอยู่ใกล้
ตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
The dam elevator has been shut down. If you want to evac from there, find the switch to activate it.
แปดใส่
อยู่ฝั่งนู้นเลยวะ
อยู่ซ้ายอ่ะ ขวาใครยิงเพื่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่
เราอยู่ขวาเราอยู่ขวา
อยู่บันไดเว้ย
ผมอยู่ข้างนอกไม่เห็นใคร
มีที่ซ่อมเกาะปะ
ไม่ใช่วะ ไม่มีไม่มี
ก๊อปมีเกาะเหลือแล้วก๊อป
มีผมมี
ดันให้หน่อยดันให้หน่อยดันทางนี้ทางนี้ทางนี้ก๊อปทางนี้
โอเคได้
แหกเว้ย เหี้ยก่อน
ต้องผ่าวะเฮีย เดี๋ยว painkiller ก่อนนึง
ก็จะแหก
เพละเพละ
เอ๊ะ อยู่ขวามือได้ยินเสียง
ไปยิงสแกน สองคนสองคน
นี่ไง สองตัวนะ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
โอเคผมปาระเบิดไฟไป
ในห้อง safe ในห้อง safe ในห้อง safe
มาแล้วมาแล้ว
ดาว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 
เอา ดาวนะ
มีคนนึงอยู่ไหนไม่รู้
มีอีก
ตายตายตาย
สวย จบ
มันฮิวเพื่อนอยู่มั้ง
มันมีนะมันมีอีกคนนึง
นั่นแหละนั่นแหละ
ไอ้โปเต้
มันดาว
นั่นแหละ
ยิงตายไปแล้วพี่
อ๋อหมดแล้วใช่ปะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เยี่ยสามตี้เหรอวะ
สวยเลยดิ
มันดีอย่างงี้
โอ้ my god
เจอกันใน YouTube
เก็บ sniper เก็บ sniper ได้วะ
โอ้แจ๋ว
ใครอยู่วะ
โคตรตึง
ตึงจังครับ
ได้ก๊อกมาด้วย
โอเคสวยครับจะสวย
ได้กระสุนเจาะเกราะครับ
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่รู้จะช่วยพี่คิมยังไงโดดเข้าหน้าต่างแม่ง
แซบแซบ ใครยาหมดอะไรบอก
ผมเจอที่ซ่อมเกาะละเดี๋ยวดูก่อนว่าเหลือเท่าไหร่
ได้
โอเค ซ่อมเกาะม่วงนะมีเหลืออยู่
เหลือแต่เสื้อ
โอเค
ต้องเกาะม่วงใช่ไหม อันนี้เกาะคุณคิมนี่หว่า
แค่นั้นก็ผม
สวยสวย
ซิมีอะไรขโมยได้บ้างหลุดไม่หมดแน่นอน
หูดับลุ้นไม่หมดอ่ะ
อ๋อเหลือ18เดี๋ยวต้องเปลี่ยนละ มากันหมด
ไม่มี ไม่มีใครมากวนเราแล้วเนาะ
มีแต่บอทอะ
เซฟเกลือสัตว์ เอ๊ะเกาะม่วงนี่ของใครครับ
แปลกใจเท่าไหร่
ของพี่ของพี่ของพี่
โอเคครับ
มันขึ้นรูปคนอะคือของตี้ ตรงสีทองทอง
อือฮึ
ก็คือไม่ต้องไปรูทเลยเป็นของเพื่อน
ยิงบอทเหรอ
ใช่ใช่
โอเคครับ
กลับมารูทที่สองศพในห้องสเปอร์
HK
อือฮึ
เรียบเอา save ไว้ดีกว่า ที่ซ่อมเกาะก็โง่แหละ
โดนกูหมดไอ้พวกนี้โดนกูหมด
อยาก
เอียง
ไปวิ่งมาผม
ผม
คิมปะ
วันนี้ผมยิงดาวตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ
เช็ค
ข้างล่างตายสองอ่ะพี่คิมไปรูดอะ
เช็ค แซบแซบ วันนี้หมวก ก็แบบแซบแซบ
เอ๊ะ แล้วไอตัวไหนที่มัน ตายก่อนวะ
นี่กูมีที่ซ่อมเกาะอยู่นะไม่ต้องเอา
ที่ทำกรอบผมใช้ไปละเหลือสี่ใช้ต่อไม่ได้ละ
อื มไม่เหลือเลยเลย
ไอตัวเนี้ย ตัวนี้ก่อแหกเหมือนกัน เฮ้ยเดี๋ยวที่ซ่อมก่ออยู่ด้วย แต่ไม่เอา
อืม
ไอ้พวกนี้มันติดพับจีกันหรือเปล่าวะทำไมมันเอาสไนด์
เออมึง แบบไอ้เหี้ยแม่งพกตะไนกันมา
เออพกเหมือนแบบว่า ปืนถูกๆนะซื้อได้ทุกตา เอ
ว่าแล้วมีอีกทีมหนึ่งก็ได้ยินเสียง
โอ้ย ไอ้ ไอ้ใครเอาริก
โอ้เกาะม่วง
เอาเลยละกัน
ไม่มีอะไรให้รูทเลย
เอาเลยละกัน
กระสุนหมก
เดี๋ยวผมออกตามไปผมมาทำ quest ก่อน
เออ
VIP โซนอะไรสักอย่างตรงนี้
โอ้โหคิวโก4ไปตัวหนึ่งว่ะ
กูอยากกระ tarkov
บอทเต็มเลยอยากให้สแกนด้านไหนหรือเปล่า เฮ้ย
ข้างในนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียคน
พี่คิมคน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 
หน้าต่าง มันรูดของอยู่ ดาวไหมไม่
เจ็บเจ็บไอหัวแตกหัวแตกหัวแตก
มีโดดลงมาตัวหนึ่งปะ
ใช่ใช่ใช่
เหมือน
เสียกระสุนปั๊บ
นี่ไงไอ้สัตว์มึงรู้จักจิมมี่บอ
กินยาแป๊บนึงนะพี่
พี่คิมซ้ายมือตแถวนี้มีเสียงแถวหัวมุมเลย
อย่าลืมกินยานะ
ได้ได้
<coughs> เจ็บเจ็บ ตรงนั้นมีคนนะ
ได้ได้ได้
ใครมันวิ่งอยู่บนเราโดนกระสุนพี่เดี๋ยวพี่วิ่งอ้อม
เออ ใครวิ่งอยู่บนหัววะ เฮ้ยมันเจาะรูตรงนี้เหรอ
ใช่ แต่หมายว่ามันมีตัว
มัน
engineer
มี engineer ระวังด้วย
The dam elevator has been shut down.
พี่อ้อมขวาพี่อ้อมขวา
If you want to evac from there, find the switch to activate it.
smoke รู เนี่ย
สวย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
สวย
ตายเลยตัวหนึ่ง
ดันดันดัน
ดันเข้าไปในห้องในรูแล้ว
โอเคโอเคตามกันอยู่
เหมือนจะข้างนอก อีกด้านหนึ่ง
ดันมาผมดันมา
เจ็บเจ็บเจ็บมันอยู่ข้างล่าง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 ตรงรูแตกข้างล่าง
ได้ ดันมา
ไป
ดาวดาวดาว
ดาว
หายไปอีกตัวนึงระวังชั้นสองนะพี่อาจจะชั้นสอง
มีอีกตัวนะ ดูอยู่ดูอยู่ ซ้ำไปละซ้ำไปละตัวที่กันยิง
ยัดชั้นสองให้เดี๋ยวเอาอันนี้ยัด
ได้ได้
ไอ้โค้กใกล้ๆหน่อยโค้กใกล้ๆหน่อย
ได้ได้ผมครบอยู่ เฮ้ยระวังระเบิด
ขึ้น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 
ขึ้นขึ้นขึ้น
ไม่มีไม่มีน่าจะข้างนอก ได้ยินเสียงมันวิ่งออกไปข้างหน้า
เดี๋ยวผมออกไปสแกน นั่นแหละซ้ายมือ
ไม่ใช่บอท
บอทนี่หว่า
เฮ้ยมีคนก็วะตรงนั้นอ่ะไกลๆอ่ะ สองคน
เออไกลไกลมาก
ได้ยินเสียงตรงเนี้ย
ตี้ใหม่
น่าจะตีใหม่
ปีใหม่
มาดูตรงนี้หน่อย
แป๊บนึงนะครับกำลังไป
มันเหมือนอยู่ตรงเนี้ย
ไม่เห็นใคร โอเคโอเคพี่กำลังลงไปช่วย มาละ ใช่ใช่ใช่อยู่นอกกำแพง ตรงที่พี่คิม mark เลย
อ้อมขวาให้
ได้ยินเสียงเฉยๆนะ
พี่คิมโฮไว้กำลังอ้อมขวา
บอทปะบอทบอทบอท
อ่ะบอดเหรอ แล้วเพื่อนมันไปไหนวะ
ไอ้เหี้ยเพื่อนไปไหนคนเนี้ย เอาละมึง
หลอนแดกละคันนี้
เอาละ
Tarkov situation
ทางนี้เคลียร์ทางนี้เคลียร์ไม่มี ขอบคุณครับ
มีใครยิงคิวปะอ๋อ ใครเข้ามาวะ
ไม่ใช่ตีนเดิมละอันเนี้ย
สแกนไปตรงนี้หน่อยดิสแกนขึ้นฟ้าสแกนขึ้นฟ้า
ได้พี่ นั่นไงนอนอยู่นั่นซ้ายมือ
นั่นไง
โอเคไอ้ซัด <laughs> นอน
ไอ้ ว่าแล้วใครมาวิ่งอยู่บนหัว โอ้ยากว่ะพี่คิม
โดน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 อยู่ตรงนี้เลยอยู่ตรงนี้เลยข้างบนข้างบนข้างบน
ไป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  ไล่มันไล่มัน ระวังมันรูดนะระวังมันรูดห่างๆกันหน่อย เดี๋ยวผมออกขวา หาไม่เจอ อยู่ข้างบนเลย
ไอ้สัตว์ต้องมีธนูอะไม่งั้น หญ้ามันหนาเกิน
ตายละ
ไอ้เหี้ยช็อตนี้แม่งแบบอำมหิตจัด
ไอ้เหี้ยหญ้าหนาเกิน
เอ้ย แสดงว่าเมื่อกี้
เฮียนอนนิ่งเลยสัตว์
อ๋อมันคือตัวที่ กันบอกว่ามันโดดลงมาแน่ๆเลย
ใช่ใช่น่าจะใช่
เมื่อกี้ผมสแกนติดแอดมินสองคน
อืม
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนอนนิ่งเลยสัตว์หาจัด
เออฮะ
เกือบมองไม่เห็นนี่เหี้ย
ผมก็แบบ
โอ้โห
นิ่งเกิน
โอ้ M4 อีกแล้ว เหี้ย M4 เต็มบ้านหมด
มีที่ซ่อมเกาะ
ไอ้เหี้ยตลกนี่ป่ายหันมาพร้อมกับพี่คิมแล้วเห็นคนเคาะกระจกอยู่เอ้ยระวังระวัง
เฮ้ยคนมา โอ้ ยดาวสองดาวสองดาวสอง
สวยสวยสวย สวยสวย สแกน
เจ็บมากเจ็บมาก
ไม่เจอไม่เจอเดี๋ยวผมปาระเบิดข้ามไป
ตรงนี้ตรงนี้
สวยระเบิดลง คุณเน็ต ไม่โดน
สแกนตรงไหนดีวะ
สแกนไปแล้วสแกนไปแล้วพี่
มันดาวนะมันดาวเฉยอะ
อืมอืม
โอ้ เจออำนาจของ SCAR player
ไอ้สกาโคตรเดือดคำว่า
แล้วพี่ซ้ำมันไปแล้วเหรอ
เหมือน
ซ้ำไปแล้วป่ะ
มันหมดแล้วดิ
มันมีแค่สองตัวที่เห็นอะสองตัวนั้น
มันดาว
พี่
เปล่าวะ
คู่อะ
พี่มันกลายเป็นกล่องหมดแล้วเนี่ย
โอ้ SCAR เหมือนกัน
มันกลายเป็นกล่องแบบว่าโดยที่พี่ไม่
มีคนวิ่งมีคนวิ่ง
โดยที่พี่
ไม่กูว่า มันยังมีอีกคนนึงกูว่ามันยังมีอีกคนนึง
S S S เสียงวิ่งอยู่ S
โอเค
รอสแกนรอสแกนรอสแกน
ได้ได้94
กูว่ามันมีอีกคนนึงเว้ยเมื่อกี้มันแค่ดาวเว้ยดาวสองเว้ย
ได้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 
ทำไมไม่เจอวะ
AI อยู่ตรงนี้
มันมาจากไอ้แอดมินนั่นแหละสองตัว มันข้ามตรงมาตรงนี้เว้ย
ใช่เพราะ ตอนที่สแกนแอดมินก็มีก็เจอแค่สองครับ
โอเคนะมาครบเอ้ย smoke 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 ให้หน่อยเดี๋ยวจะรุด
ได้ได้ โอเค
<coughs>
อืม
เดี๋ยวสแกนไปทาง นู้นอีกทีก็ได้พี่
อ่าฝั่งไหน
ตรง
แอดมิน
ตรง mark เขียวอะพี่ทาง mark เขียวทางแอดมิน
โอเค ได้ครับ
เผื่อมันอยู่หลบอยู่ในโซนนี้
ได้ได้ได้
ฆ่าคนมาแล้วคนหนึ่ง เฮ้ยมีอัพนะตรงนี้เอาไปได้
โอเค
เอาเลยพี่
เอาละน
ลุ้นเลยลุ้นเลยลุ้นเลย
ผมขอของ
ะ
ลุ้นเลย
แต่งขอของแต่ง
อุขึ้นฟ้าครับผม
ไม่มีโซนเราเคลียร์หมดเลย
ติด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 
จะมาดอยไง ไม่รู้จักออกไง
<laughs> เหี้ยวิ่งมาคู่กัน ไอ้เหี้ยสยองเลยไอ้สัส ตอนพี่คิมพูด
ระยะทำการด้วยอะดิ
เออ ตอนพี่คิมพูดว่าเฮ้ยเฮ้ยคนแล้ว คำว่าเฮ้ยคนกับคำว่าดาวสองห่างกันแม่งวิเดียว
ใช่ ผมก็งงว่าแบบ โอเคพี่ตามนั้น
<laughs>